เกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มนะครับได้ดู 2 ตัวแทนจากไทยสโมสรใหญ่ด้วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็
ครับ
บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ
ใช่
ซึ่งในวันพุธที่ 21 สิงหาคมก็คือวันพรุ่งนี้
ครับ
18:10 น.นะครับก็จะมีเกมแข่งขันคู่ระหว่าง PSM มากัสซาของอินโดนีเซียเจอกับ บีจี ปทุมเราไปเยือนนะครับ
ครับ
ก็ใช้คำว่าเราได้แหละเพราะว่าเป็นตัวแทนสโมสรจากไทย
ใช่ครับ
นะครับในภารกิจนี้เนี่ยยังไงต้องส่งใจเชียร์เพราะว่าถ้าเกิดว่า2ทีมนี้ทำผลงานได้ดีเป็นศักดิ์ศรีของสโมสรไทยในฤดูกาลหน้าไม่ว่าใครจะไป
อืม
มันก็เป็นเกมใหญ่
ครับ
สำหรับทุกสโมสรและผมก็เชื่อว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นโอกาสของทีมที่รองลงมานะครับเพราะว่าในโควต้าถ้วยนี้ต้องยอมรับว่ามันเตะทับซ้อนกับAFC
ครับ
Champions League ด้วยนะครับก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่2ทีมนี้ส่งลงแข่งขันเพื่อไปบูมรายการนี้
ครับ ครับ
ส่วนทางฝั่งมาเลเซียอาจจะขาดยะโฮไป
อืม
แต่แน่นอนแหละถ้าเกิดว่าสโมสรไทยได้แชมป์ผมว่ายะโฮมาในปีหน้าดังนั้นเราก็ลุ้นกันหน่อยเป้าหมายคือทั้ง2ทีมอยากจะเข้าชิง
มา อืม
แต่ผมดูแล้วสภาพสนามเรื่องของใจสู้นักเตะต่างชาติของทีมอื่นนี่ประมาทไม่ได้นะครับ
ใช่
ก็เกมเยือนเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วสำหรับ BG เดินทางไปประมาณสักน่าจะร่วมๆ10
ครับ
ชั่วโมงนะเพราะว่าไปรอต่อเครื่อง
ใช่ครับ อืม
ที่จาการ์ตาเนี่ยก่อนจะไปหมู่เกาะอะไรสักอย่างเนี่ยที่ไปที่
อืม อืมอินโด
ทีมอินโดเนี่ยเขาบอกใช้เวลามัน5 ชั่วโมง ต้องเปิดห้อง VIP ให้นอนกันเลย ให้นักกีฬานอนไม่งั้นนี่ล้านะครับแล้วก็พักวันเดียว
ครับ
ก็คือพักเสร็จปุ๊บ ก็เตะเลย
อ่า
ถูกไหมก็มีเวลาซ้อมทบทวนอะไรไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับอีกหนึ่งวันคือพฤหัส
ครับ
22 สิงหาคมนะครับ
ครับ
19:10 น.กงอันฮานอยของมาโน่โพกิ้งอดีตกุนซือทีมชาติไทย
อืม อืม
นะครับจากเวียดนามก็จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทีมจ่าฝูงณขณะนี้ของศึกไทยลีกที่ชนะ 2 เกมรวดนะครับ
อืม ครับ ก็เนี่ยแหละเตะกันที่กรุงฮานอยนะประเทศเวียดนาม
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้ไกลจากสนามอย่างมีดินมากเท่าไหร่ผมดูจากเรื่องของ map ระยะทางนะก็ใกล้ๆกันก็อยู่ในเมืองอ่ะ
ครับ
แฟนๆอยากไปดูตามเอเชียก็ไปกันได้นะผมว่าก็เป็นเกมที่น่าสนุกนะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีระดับอาเซียนเลยพี่เจ
ครับ ก็ถ่ายทอดนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับดูได้เลยนะครับไทยรัฐทีวีช่อง
ครับ
32 โปรแกรมของ บีจี ปทุมและก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกนัด
ครับ อืม
จนถึงนัดสุดท้ายที่พวกเขาจะอยู่
ครับ
มันจะเป็นรอบรองหรือว่ารอบชิงนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็เป็น www.thairath.co.th/tv และก็ /live นะครับเป็นเว็บไซต์ของไทยรัฐทีวี
อืม ใช่ครับ
นะครับดูได้คู่ขนานเลยส่วนคู่อื่นๆที่ไม่ใช่2ทีมนี้
ครับ
ก็โปรแกรมแจ้งมาคือทุกคู่ก็ดูได้เลย
ใช่
สื่อออนไลน์ของไทยรัฐ
ก็ทาง Facebook Thairath Sport แล้วก็ YouTube
YouTube
Thairath Sport ด้วยนะครับ
นะครับดูทุกคู่นะครับได้เลยดูทุกลีกได้เลยนะครับใครอยากรู้จักฟุตบอลอาเซียนให้มากขึ้นก็ติดตามรายการนี้กับไทยรัฐทีวีนะครับ
ใช่บอกเลยมันแน่เพราะว่าในรอบเพลย์ออฟที่ผ่านมาพี่เจกับผมมีโอกาสไปภาค
นะสู้กันมัน
โอ้โหสวัยเรียงเอ่ยช้างน้อยเอ่ยฉานเอ่ย
ใช่
คาซูก้าอย่างเงี้ยไม่มีใครยอมใครนะครับ
ครับ
ส่วนรายการสำคัญอีกหนึ่งรายการนะครับอุ่นเครื่อง FIFA Day นะครับ ล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลตอบตกลงครับส่งทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับไปลุยศึก LP Bank Cup นะครับ 2024 ที่เวียดนามก็ง่ายๆคือเป็นศึกสามเศร้าอ่ะ
ครับ
นะครับผมก็จะมีเจ้าภาพอย่างเวียดนามแล้วมีไทยแล้วก็รัสเซียนะครับรัสเซียอันดับโหยอดเยี่ยมนะสาย3ของโลกพี่เจแต่เขาถูกแบนแล้วนะ
อืม ใช่ครับ
ฟีฟ่าในช่วงที่มันผ่านมานะครับผมก็ช้างศึกของเราจะไปร่วมแข่งขันในรายการนี้นะครับเป็นการเตรียมทีมก่อนจะลุยทั้ง Kings Cup รวมไปถึงรายการสำคัญอย่าง ASEAN Cup ในช่วงปลายปีนี้แล้วก็ Asian Cup รอบคัดเลือกในช่วงปีหน้าด้วยพี่เจ
อืม
โปรแกรมหน่อยแล้วกันแต่ละนัดนะครับ5 กันยายน 2 ทุ่มเวียดนามเจอรัสเซียก่อนนะครับ7 กันยายน 2 ทุ่มรัสเซียเจอกับไทยแล้วก็10 กันยายน 2 ทุ่มเหมือนกันเวียดนามพบกับทีมชาติไทยอันนี้ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะต้องบอกไว้เลยนะครับ
อ่ะ
ก็ติดตามได้ทางหน้าจอของเรานะ
ใช่
ไทยรัฐทีวีช่อง32ถ่ายทอดสดให้ได้ชมตามเดิมนะครับ
ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ